สวัสดีครับผมการที่จะซื้อที่ดินแปลงหนึ่งนะครับนอกจากจะดูทำเลดูว่ามันอยู่ตรงไหนดูว่าวิวเป็นยังไงดูว่าถนนกว้างขวางแค่ไหนแล้วเนี่ยหนึ่งในสิ่งที่เราจะต้องดูอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความเชื่อหรือว่าฮวงจุ้ยนั่นเองนะครับกว่าจะนัดคิวท่านได้กว่าจะจองคิวกว่าจะเจอตัวเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยวันนี้เป็นโอกาสที่ดีจริงๆครับผมไปเจอท่านกันเลยดีกว่าครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ซี
ใช่ครับ
อาจารย์ซีแนะนำตัวเองนิดนึงสั้นๆครับ
ผมก็อาจารย์ซีชีตานะครับ เชี่ยวชาญในเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้วโหราศาสตร์ครับผม
อาจารย์ซีชี้ชะตา
ครับ
โอเคทีนี้ผมในฐานะที่ไม่มีความรู้เรื่องฮวงจุ้ยเลยอันดับแรกครับฮวงจุ้ยมันคืออะไรเอ่ย
ฮวงจุ้ยจริงๆแล้วหลักฮวงจุ้ยเนี่ยก็คือหลักที่ชัยภูมิพื้นที่ตรงนั้นเราอยู่แล้วส่งเสริมเราให้ดีขึ้นนั่นเองอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง
อยู่แล้วส่งเสริมเราให้ดีขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง
ประมาณนั้น อยู่แล้วความเป็นอยู่ไร้อุปสรรค
ไร้อุปสรรค
นั่นคือฮวงจุ้ยที่ดี
นั่นคือฮวงจุ้ยที่ดี
อืม
คำว่าฮวงจุ้ยเนี่ยพอเราไปดูที่ดินแปลงหนึ่งจะแปลงไหนก็แล้วแต่นะไม่ได้จำเป็นต้องเป็นแปลงนี้หรือแปลงไหนหลักๆแล้วเราดูอะไรกันบ้างครับ
อืม ครับ เราดูหนึ่งเลยก็คือชัยภูมิที่ตั้งเนาะว่าที่ดินตรงนี้เป็นยังไงอ่ะที่โล่งมีภูเขาหลังเป็นภูเขาหน้าเป็นน้ำสาธารณูปโภคยังไงบ้าง คือส่วนใหญ่อ่ะคนมักจะคิดว่าฮวงจุ้ยเป็นหลักที่เหนือธรรมชาติ เรื่องสิ่งลี้ลับอย่างเดียวมันไม่ใช่จริง ๆ แล้วมันเป็นทั้งหลักวิทยาศาสตร์ หลักความเป็นจริง พื้นที่ตรงนั้นทิศทางลมต้องดี
อือฮึ
ทิศทางน้ำต้องดี เพราะหลักฮวงจุ้ยคืออะไรฮวงคือลมจุ้ยคือน้ำฮวงแปลว่าลม
ฮวงแปลว่าลม จุ้ยแปลว่าน้ำ
คนโบราณเนี่ยเขาถือว่าลมอ่ะจะนำพาสิ่งนั้นมา เมื่อพัดผ่านสิ่งใดจะผ่านสิ่งนั้น เมื่อพัดผ่านทุ่งดอกไม้ก็จะนำกลิ่นดอกไม้เข้ามา เมื่อพัดผ่านกองขยะก็จะนำเชื้อโรคเข้ามาเพราะฉะนั้นทิศทางลมจึงสำคัญ
อ๋อ อ๋อ อืม
น้ำคืออะไรในหลักฮวงจุ้ยน้ำเนี่ยคือการกักเก็บพลังงาน
อือฮึ
เพราะถ้าเราสังเกตว่าน้ำไม่ผสมกับอะไร จะดูดซับสสารสิ่งนั้นมา เพื่อเปลี่ยนสภาพ
อ่าฮะ
เหมือนน้ำเปล่าเนี่ยผสมน้ำแดงก็เป็นน้ำแดงถูกไหม
อ่าฮะ อ่า ครับผม
คนโบราณเขาเลยถือว่าน้ำเนี่ยจะกักเก็บพลังงานที่ดี
อ๋อ
ลมช่วยพัดผ่านสิ่งที่ดีผ่านสิ่งไหนมาดี น้ำก็จะเป็นตัวกักเก็บนั้น เขาเลยมองว่าลมเนี่ยนำสิ่งที่ดีมา
อืม
จุ้ยคือเก็บพลังงาน เก็บเงินเก็บทอง
อือฮึ
เก็บความเฮง
อือฮึอ๋อทีนี้เดี๋ยวผมจะไล่ทีละขั้นนะเพื่อให้เป็นความรู้กับท่านผู้ชมอันดับแรกเราดูทำเลเราดูยังไงบ้างเอ่ย
นั่นเอง หนึ่งเลยว่าที่สูงที่ต่ำที่หน้าต่ำน้ำขังไหม
ที่สูงที่ต่ำ อ่าฮะ
ที่หลังสูงจนเกินไปหรือเปล่า สูงเกินไปก็ไม่ดี
ครับผม
เพราะคนส่วนใหญ่คิดว่าข้างหลังต้องเป็นภูเขา แต่คุณก็ต้องดูว่าที่คุณน่ะ มันเป็นเนินตีนเขามากหรือเปล่า
อืม
เนินตีนเขามากไปฝนตกลงมา น้ำไหลลงมาเซาะดินเซาะพัง
อ๋อ
เซาะบ้านคุณอย่างนี้เป็นต้น อันนั้นก็ฮวงจุ้ยไม่ดีอยู่
หนึ่งคือทำเล
ทำเลที่ตั้งเลยว่าพื้นที่สูงที่ต่ำเป็นยังไง
อย่างที่อาจารย์เคยไปดูมา101 7ย่านน้ำเนี่ยคือทำเลนี่นอกจากดูที่สูงที่ต่ำแล้วดูอะไรได้อีกบ้างครับ
ครับ ดูในเรื่องของสาธารณูปโภคอย่างที่พูด เพราะผมก็ยังไงก็อิงจากหลักความเป็นจริง
อ่าฮะ อืม
ทางเข้าเป็นยังไง ต่อให้ที่ดีแค่ไหน แต่ทางเข้าเป็นที่ตาบอด ทางเข้าที่ยังเป็นดินขรุขระลูกรัง
อืม
ก็เป็นอุปสรรคชีวิตต่อคน
อ๋อ โอเค
ที่มาเป็นเจ้าของที่
ก็คือหลักๆแล้วเราก็ดูเหมือนการดูที่ดินทั่วๆไปเลยก็คือมันสูงมันเตี้ยมันต่ำมันเข้าออกสะดวกไหมมันทิศทางเป็นยังไงแล้วเรื่องทิศเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ถูก ใช่ ถูกต้องใช่ ทิศก็ต้องดูอีกว่าเป็นไปตามหลักฮวงจุ้ยไหมเพราะตามหลักฮวงจุ้ยเขาบอกว่าหน้าเป็นนกไฟ
หน้าเป็นนกไฟหลังเป็นเต่า
ใช่ซ้ายเป็นมังกรขวาเป็นพยัคฆ์
ซ้ายเป็นมังกร หน้าเป็นนกไฟหลัง
หน้าเป็นนกไฟหลังเป็นเต่า
เป็นเต่าทำไมหน้าต้องเป็นนกไฟหลังเป็นเต่า
ใช่ เขาถือว่าข้างหน้าต้องมีความเคลื่อนไหวนกไฟคือชื่อเสียงคือชื่อเสียงเกียรติยศคือหน้าตาเรา
ข้างหน้าต้องมีความเคลื่อนไหว อ๋อ หน้าตาเรา
ธาตุไฟเขาถือว่าเป็นอะไรที่เชิดหน้าชูตาเป็นอำนาจบารมี
อย่างที่ที่ดีก็คือต้องติดถนนคอนกรีตที่รถผ่านไปผ่านมาสะดวกเลย
ถูกคือสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าที่ที่ดีจะต้องเป็นน้ำเป็นแม่น้ำเป็นอะไรเพราะสมัยก่อนการคมนาคมใช้ทางน้ำแต่ปัจจุบันการคมนาคมเปลี่ยนไปเป็นเลยเป็นทางบกก็ต้องเป็นถนนเพราะนั้น
อือฮึ อ่าฮะ อ่าอ่า อ่า หน้านกไฟต้องมีความเคลื่อนไหวหลังเป็นเต่า
ต้องมีความเคลื่อนไหวหลังเป็นเต่าคือต้องนิ่งต้องนิ่งหรือมั่นคง
นิ่งหรือมั่นคงต้องยังไงครับ
ใช่หนึ่งดินเนินอาจจะต้องสูงกว่าหรือสองอาจหลังเป็นเขาเลย
อืม อ่า
ประมาณนั้นหรือสามการสร้างบ้านต้องไล่ระดับข้างหน้าต้องต่ำกว่าข้างหลัง
ข้างหน้าต้องต่ำกว่าข้างหลังอยู่บนเนินหน่อยหน้านกไฟหลังเต่ามั่นคง
ถูก ใช่ ใช่
นกไฟเดี๋ยวผมค่อยๆเรียนรู้นะใครงงฟังตามผมนะนกไฟคือมีความเคลื่อนไหวติดถนนไปมาสะดวก
มีความเคลื่อนไหว ตามหลักชัยภูมิกรุงเทพจริงๆอ่ะถ้าเรามองแผนที่จริงๆอ่ะ
อ่า
นกไฟก็คือทางทิศใต้ตรงปากน้ำปากที่สมุทรปราการหรือว่าสมุทรสาคร
อ่าอ่าอ่า หน้านกไฟหลังเต่ามั่นคง
ประมาณ ใช่
ซ้ายเป็นมังกรเขียวทำไมซ้ายต้องเป็นมังกรเขียว
มังกรเขียวในเรื่องเงินเป็นธาตุไม้เขาถือว่าการเงินหรือประตูต้องอยู่ในทางทิศนั้นสมมติเรายืนเงี้ยเรายืนเนี่ยทางเนี้ยคือหน้าบ้านถูกไหม
เงิน อ่า อ่ะ ตรงนี้คือหน้าบ้าน
อันเนี้ยคือทางมังกรเขียวอันนี้ทางพยัคฆ์
อ๋อก็คือหน้านกไฟมีรถผ่าน
ใช่ถูก
เต่าคือหลังมั่นคง
มั่นคง
ซ้ายคือมังกร
ซ้ายคือมังกรเขียว
มังกรเขียวหมายความไงครับ
ก็คือมังกรนั่นแหละแต่เป็นสีเขียวเพราะแทนธาตุไม้
ธาตุไม้หมายความว่า
ธาตุไม้คือสีเขียวก็คือการเงินเกี่ยวเรื่องการเงินเลยโดยตรงเลย
การเงิน การเงินแล้วขวาคือ
ขวาคือพยัคฆ์ก็คือเป็นตำแหน่งของอำนาจบริวารคนหนุนหลังไหมให้ดูทางทิศขวา
เอาแล้วถ้าด้านขวาต้องเป็นยังไงถึงจะดี
ด้านขวาส่วนใหญ่เขาจะนิ่งเขาจะไม่ให้เกิดการเคลื่อนไหวใดๆเพราะเขาถือว่ามันเกิดอยู่การอยู่ใน
นิ่ง ของบ้าน
control เพราะนั้นในทางฝั่งทางขวาถ้าสังเกตดีๆบ้านส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นห้องพักผ่อน
อ๋อ อืม
ประมาณนั้นเพราะเขาถือว่าให้มันนิ่งให้มันสงบจะไปทำให้มันเกิดการเคลื่อนไหวขึ้นมากระเตื้องในตำแหน่งนั้นไม่ได้ถ้าตำแหน่งนั้นเคลื่อนไหวจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดปัญหาในเรื่องของบริวารลูกเต้าสุขภาพอย่างเช่นการ control ลูกน้องคนลูกน้องอาจจะดื้อสั่งงานสั่งการอาจจะไม่ได้เรื่องทำงานอาจจะไม่ได้เต็มที่ประมาณนั้นเชื่อนะ
อืม อ่า อืมอืม อ๋อ หนึ่งคือทำเลไปมาสะดวกถนนหนทางสองคือเกี่ยวกับทิศทั้งสี่จะต้องเป็นยังไง
ใช่
สาม
สามถึงจะมาดูในเรื่องของน้ำไฟ
น้ำไฟ
สาธารณูปโภคต่างๆเป็นยังไงอันนี้หลักในการเลือกบ้านนะ
สาธารณูปโภค อ่า
จริงๆมันก็เป็นหลักในการเก็งกำไรในอนาคตนั่นแหละถามว่าถ้าที่ดินตรงเนี้ยซื้อไว้แล้วไม่มีการต่อยอดพัฒนาถ้าคุณเงินเหลือๆคุณซื้อได้แต่ถ้าคุณที่คิดจะเก็งกำไรจะซื้อที่เพื่อไปต่อยอดในอนาคตก็ต้องดูเรื่องสาธารณูปโภคเป็นหลักเช่นเดียวกัน
เก็งกำไรในอนาคต อืม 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 เห็นว่าอาจารย์ซีเนี่ยพื้นเพไม่ใช่คนหัวหินด้วยแต่ว่าย้ายรกรากมาอยู่หัวหินนี่เพราะอะไรครับ
เพราะว่าหนึ่งชัยภูมิที่นี่ค่อนข้างดีอยู่แล้วส่งเสริมในทิศทางในเรื่องทั้งการเงินการงานดีเพราะว่าลักษณะของหัวหินเนี่ยถ้าดูจริงๆตามหลักเนี่ยหน้าเป็นทะเลนะ
ไปคุยไป อ่าฮะอ่าฮะ หน้าเป็นทะเล
เพราะจริงๆหัวหินสมัยก่อนเป็นป่าไม่ได้มีถนน
เป็นป่า ไม่มีถนน
ที่นี่เขาเดินทางมาจากทางเรือแล้วมาขึ้นฝั่ง
มาขึ้นฝั่ง
แล้วก็ตั้งรกรากตามชายหาด